สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวไอศรีสะเกษ ไอซ์กินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า มามื้อนี้ไอได้หยังวะติ เป็นเมื่อยๆ ล้าๆ จั่งใดดอกพี่น้อง อันบ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะ อันซื้อเพิ่นมา สั่งเพิ่นมาจ้ะ อันกรรเชียงปูม้าจ้ะ กรรเชียงปูม้าจ้ะพี่น้องจ้า มากินนำกันแซ่บๆ จ้ะ อันสั่งเพิ่นมาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินนำกัน เพิ่นก็มีน้ำจิ้มมาให้นำ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องไอซ์คือเก่าจ้ะพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปนะจ๊ะเนาะ กดกระดิ่ง ดิ้ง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 นั่นล่ะเพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ มาลุยกันจ้ะ มื้อนี้ก็สิฮ้อนๆ ฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง มาจ้ะ อันสิเมื่อยๆ ล้าๆ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ นี่ค่ะ กรรเชียงปู พี่น้องจ้ะ มากินกันว่ามันสิแซ่บบ่ <laughs> ว่ามันสิแซ่บบ่ หัวมุดลงอันถ้วยน้ำจิ้มนี่พี่น้อง เอา มากินนำกันแซ่บๆ มาเด้อ ทางไทย ต่างประเทศ ทางลาว ทางอันทุกหม่องทุกบ่อนพุ้นล่ะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้แซ่บๆ นำกัน มาตุ้ย อันกินเบิ่งคำแรกว่าสิเป็นจั่งใด แซ่บบ่ มาจ้ะ โมม น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บค่ะพี่น้อง มาจ้ะ ไอซ์กินมั่วพาทัวร์ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ขอกำลังใจคือเก่าจ้ะ มาจ้ะ บ่มีหยังหลายดอก พ้อหน้าเพิ่นกิน <laughs> เนื้อล้วนๆ เขาแกะมาให้พร้อมพี่น้องจ้ะ แกะมาให้ น้ำจิ้มมันแซ่บๆ ไหมจ้ะ พอดี บ่เผ็ดปานใด บ่เผ็ดหลายแต่ก็แซ่บจ้ะ งอม แซ่บ เอาพี่น้อง ข่อยลืมซ้อนเด้ เบิ่งไข่จ้ะ ไข่ปูพี่น้องจ้ะ ไข่เน้นๆ แซ่บ ไข่เน้นๆ เนื้อล้วนๆ โอ้โห พี่น้อง ใส่สาม ใส่สามรสจ้ะพี่น้อง สิเข้าปากข่อยลมบ่ มาลุ้นกัน <laughs> เงือดไหลโพดโพ โมม แซ่บพี่น้อง แซ่บโพดโพ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง โมม เพิ่นเฮ็ดดีดีแหม อันเพิ่นแกะมาให้พร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง โมมจ้ะ โพดโพ โพดโพ กรรเชียงปูม้าจ้ะพี่น้อง ฝากไว้ในเด้อจ้า อันพี่น้องจ้า เพิ่งอันแฟนเก่าแฟนใหม่น่ะจ้ะ อันเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะเนาะ อันเข้ามาแล้วก็อันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวน้องไอซ์สิกลับไปหาเนาะจ้ะเนาะ ช้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง กลับไปหาทุกคนค่ะ แน่นอนค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าจ้ะ ลืมเบิ่งจ้ะพี่น้อง มันมีน้ำจิ้มสองอย่าง อัน ลืมเบิ่งกินจนว่า เพิ่นเอาอันปูบังไว้เนาะจ้ะเนาะ จะมีแบบอันน้ำจิ้มสองอย่าง เพิ่งอันแบบเผ็ดแบบเขียวเนาะจ้ะเนาะ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง หมู น้ำจิ้มนี่หวานจ้ะ อันนี้แซ่บจ้ะ อันนี้ออกหวานหน่อยหนึ่งจ้ะ โมม โอ้โห เนื้อล้วนๆจ้ะ หมู่เจ้าอยู่ทางประเทศเป็นจั่งใดน้อจ้ะเนาะ สำบายกันดีบ่จ้ะ ยากเนาะจ้ะเนาะ แต่ละมื้อละเว็น ดูแลร่างกายเด้อพี่น้อง ทางกรุงเทพฯก็บ่กล้าค่อยออกไปไสคือกัน อยู่แต่ห้อง อยู่แต่บ้าน มอม ครับ เอ้า โอ้ ปูไปจ้ะ บ่ได้เอาช้อนมาพี่น้อง ลืมเอาช้อน มือนี่แหละ ครับ โพดโผ โพดโผ <laughs> มากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง แซ่บหลาย ถ้าตำน้ำจิ้มเองแฮ่งสิแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง เอารสชาติแบบเฮากินเนาะจ้ะเนาะ ใส่สีเผ็ดๆแหน่ แซ่บ น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เวลากินปูคันบ่มีคนแกะให้ เพิ่นบ่แกะมาให้นี่คือสิกินยากนะจ้ะพี่น้อง มันแกะยากเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคจ้ะ สั่งเพิ่นมา เพิ่นแกะมาให้เรียบร้อย มาคำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไอซ์กินมั่วแฟนทัวร์ ไอซ์กินมั่วพาทัวร์แฟนคลับนำเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องไอซ์คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง มาจากโมม อ๋อ อันนี้สิแกะทีหลัง เพราะว่าไอ้บ่ได้เอาช้อนมาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอามือล้วง มือจก คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่า ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้สิลาไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า มาแซ่บๆนำกัน คลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ ปูจ้ะ กรรเชียงปูเนาะจ้ะเนาะ ลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ